สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูขวัญนะคะ คุณครูวนัสนันแก้วเพ็งค่ะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะคะ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ โปรแกรมที่เราใช้เรียนนะคะ โปรแกรม Photoshop ซี เอส หก ค่ะ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ คุณครูขวัญนะคะ จะมาบอกขั้นตอนนะคะ การเข้าสู่โปรแกรม Photoshop ค่ะนะคะ ซึ่งการเข้าสู่โปรแกรมนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง วิธีนะคะ วิธีแรกค่ะ ก็คือการดับเบิลคลิกนะคะ ไอคอนนะคะ ของโปรแกรม Photoshop นะคะ ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ซึ่งหน้าเดสก์ท็อปนะคะ ก็คือหน้าแรกเลยนะคะ ที่เราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะคะ เราเรียกส่วนนั้นว่าหน้าเดสก์ท็อปนะคะ หากน้องมีการติดตั้งโปรแกรม Photoshop แล้วนะคะ ก็จะมีไอคอนนะคะ หรือว่ารูปสัญลักษณ์นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม สีน้ำเงินนะคะ พื้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีตัวภาษาอังกฤษที่เขียนว่าตัว พี เอส นะคะ นี่ก็คือไอคอนหรือว่ารูปสัญลักษณ์นะคะ ที่แทนโปรแกรม Photoshop นะคะ ดับเบิลคลิกก็คือการกดเมาส์สองครั้งนะคะ กดติดกันนะคะ สองครั้ง คลิกๆนะคะ ก็จะสามารถเข้าสู่โปรแกรม Photoshop ได้ค่ะ แต่หากน้องหานะคะ ไอคอนที่หน้าเดสก์ท็อปไม่เจอนะคะ ก็ให้น้องนะคะ มาทำวิธีที่สองนะคะ นั่นก็คือไปที่ปุ่ม Start นะคะ เลือกคำสั่ง All Program ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกคำสั่ง Adobe Master Collection ซี เอส หก ค่ะ นะคะ เมื่อเลือกไปแล้วนะคะ มันก็จะมีลูกศรสีดำนะคะ แตกย่อยออกมานะคะ ให้น้องเลือกคำสั่ง Adobe Photoshop ซี เอส หก ค่ะ นะคะ ทั้งสองขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือวิธีการเข้าสู่โปรแกรมนะคะ เมื่อน้องนะคะ กดนะคะ เพื่อทำการเข้าสู่โปรแกรมแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าจอนะคะ ดังรูปภาพนะคะ นี่คือหน้าที่กำลังประมวลผลนะคะ เป็นหน้าประมวลผลของโปรแกรม Photoshop นะคะ รอจนกระทั่งการประมวลผลเสร็จนะคะ อันดับต่อมาค่ะ น้องก็จะเจอนะคะ หน้าจอหลักของโปรแกรม Photoshop นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ โปรแกรม Photoshop นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของหน้าต่างนะคะ หน้าต่างหน้าจอการทำงานนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด หก ส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง นะคะ เมนูบาร์นะคะ นะคะ แล้วก็มี Tool Bar Option Bar นะคะ มี Toolbox ค่ะ นะคะ มี Panel แล้วก็มีพื้นที่การงาน พื้นที่การทำงานนะคะ Document Area นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะ แต่ละส่วนประกอบนะคะ มีการใช้งานนะคะ อย่างไร เดี๋ยวไปฟังสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ คำสั่งแรกนะคะ ส่วนประกอบแรกนะคะ ก็คือแท็บเมนูคำสั่งนะคะ หรือเราเรียกว่า menu bar นั่นเองค่ะนะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะ menu bar นะคะ จะประกอบไปด้วยชุดคำสั่งนะคะ ที่เราเนี่ยนะคะ จะมีการเรียกใช้งานนะคะ ในการจัดการไฟล์หรือการตกแต่งรูปภาพนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เมนู Edit นะคะไฟล์ Image Layer นะคะ Type Selection นะคะ Filter นะคะ สาม ดี View Window แล้วก็มีเมนูคำสั่ง Help นะคะ ซึ่งแต่ละเมนูคำสั่งนะคะ ครูขวัญบอกเลยว่าคำสั่งที่ซ่อนอยู่ข้างในนะคะ มีเยอะมากนะคะ หลายคำสั่งมากนะคะ อย่างเมนูไฟล์เนี่ยเราจะใช้บ่อยมากนะคะ เพราะเมนูไฟล์นะคะจะเป็นทั้งการเซฟงาน บันทึกงานนะคะ หรือแม้กระทั่งการเปิด Open นะคะ ทั้ง Open ไฟล์งาน Open รูปภาพนะคะ หรือการนำเข้าข้อมูลต่างๆนะคะ ก็จะใช้เยอะมากนะคะ ซึ่งแต่ละเมนูนะคะ จะแตกย่อยเป็นคำสั่งอะไรนั้นนะคะ เราก็จะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ แต่ละเครื่องมือค่ะ อันดับที่สองค่ะนะคะ ในส่วนของแท็บตัวเลือกนะคะ หรือเราเรียกว่า Option Bar นะคะ Option Bar นะคะ จะเป็นส่วนนะคะเมนูนะคะ ที่ใช้ในการปรับแต่งนะคะ ค่าการทำงานของเครื่องมือนะคะ ครูขวัญบอกเลยว่า Option Bar นะคะ จะเปลี่ยนไปตามเครื่องมือที่น้องเลือกใช้นะคะ เครื่องมือที่น้องเลือกใช้อะไรนะคะ เครื่องมือที่น้องเลือกใช้ก็คืออ่ากล่อง Toolbox นั่นเองนะคะ เราเลือกใช้เป็นเครื่องมืออะไรนะคะ Option Bar ก็จะเปลี่ยนเป็นลูกเล่นนะคะ เสริมของเครื่องมือนั้นๆนะคะมาถึงกล่องเครื่องมือนะคะ หรือว่า Toolbox แล้วนะคะ น้องจะเห็นเลยนะคะ ดังรูปนะคะกล่องเครื่องมือนะคะ รูปจะเป็นแนวตั้งนะคะ ที่ครูขวัญให้น้องดูนะคะ ครูขวัญบอกเลยว่าด้านล่างของกล่องเครื่องมือนะคะ จะมีปุ่มนะคะ เหมือนลูกเหมือนสามเหลี่ยมนะคะ อยู่ตรงปลายนะคะ ด้านล่างนะคะ ครูขวัญบอกเลยว่าถ้าหากน้องนะคะ เอานำเมาส์ไปคลิกนะคะ เครื่องมือเหล่านี้ก็จะมีการแตกย่อยเครื่องมือออกมานะคะสังเกตเลยค่ะ เครื่องมือแทบจะทุกตัวเลยนะคะ ที่มีปลายสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่นะคะ แสดงว่าในเครื่องมือเหล่านี้ยังมีเครื่องมือกลุ่มเครื่องมือของมันนะคะ ซ่อนอยู่นะคะ น้องจะเห็นเลยว่าเครื่องมืออันตัวแรกนะคะ เราเรียกว่าตัว move นะคะ เอาไว้ในใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ หรือว่าเลือกเครื่องมือต่างๆนะคะ เจ้าตัว move เนี่ยไม่มีสามเหลี่ยมนะคะ ด้านล่างนะคะ แสดงว่าเจ้า move เนี่ยไม่มีกลุ่มเครื่องมือย่อยนะคะ เป็นเมนูคำสั่งนะคะ เป็นเครื่องมือที่ไม่มีกลุ่มเครื่องมือย่อยนะคะ ส่วนตัวอื่นที่มีสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ แสดงว่ามีกลุ่มเครื่องมือย่อยนะคะ ครูขวัญบอกเลยว่าถ้าจะให้มานั่งบอกทีละตัวนะคะน่าจะลำบากมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆเรียนกันไปทีละเครื่องมือนะคะ ในแต่ละคลิปครูขวัญก็จะมีเครื่องมือนะคะ แปลกๆออกมาสอนนะคะ ซึ่งจะสามารถ adapt นะคะทำงานไปด้วยกันได้นะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนที่สี่นะคะ เราเรียกว่า Title Bar นะคะ ที่น้องเห็นเป็นรูปครูขวัญขีดเป็นเส้นสีแดงให้นะคะ Title Bar ก็คือแถบชื่อเรื่องนะคะของหน้าต่างการทำงานนะคะครูขวัญบอกเลยว่าโปรแกรม Photoshop นะคะ อย่างรูปภาพในในรูปภาพที่ครูขวัญวงสีแดงไว้ให้นะคะ น้องจะเห็นเลยว่ามันจะมีแท็บนะคะ ชื่อของไฟล์งานนะคะ เอฟ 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 ดอท เจ พี จี นะคะ ครูขวัญเคยสอนไปแล้วนะคะว่าประเภทของภาพ ดอท เจ พี จี นะคะ คือประเภทอะไรนะคะ ส่วนอันที่สองค่ะ พี เอ็น จี ดอท พี เอ็น จี นะคะคำว่า dot ก็คือจุดนะคะ มันก็จะเป็นไฟล์นามสกุลของของภาพของเรานั่นเองนะคะ หากน้องสงสัยว่า พี เอ็น จี คืออะไรนะคะ เจ พี จี คืออะไรนะคะ ให้น้องลองย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ อี พี ประมาณ อี พี ที่สองนะคะ ก็จะบอกเลยว่าประเภทของไฟล์งานที่เรามาใช้ในโปรแกรมเนี่ยมีประเภทอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเจ้าแท็บนะคะ Title Bar นะคะ ก็จะบอกเลยว่าเป็นชื่ออะไรนะคะ ตอนนี้มุมมองมองอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ และลักษณะภาพนะคะ เห็นไหมหมวดของภาพนะคะ อาร์ จี บี เราเพิ่งเรียนไปนะคะ คลิปที่สามนะคะ อาร์ จี บี Color นะคะ หมวดของภาพนะคะ แบ่งออกเป็นอะไรนะคะอ่านะคะ ตรงนี้แหละนะคะ เจ้า Title Bar นะคะ ก็จะทำหน้าที่บอกนะคะ แถบชื่อเรื่องนะคะ หรือว่าชื่อของชิ้นงานที่เรานำมาใช้งานนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ ส่วนประกอบนะคะที่ห้าค่ะ แท็บสถานะนะคะ เราเรียกว่า status bar นะคะ status bar นะคะ ด้านล่างเลยนะคะครูขวัญวงสีแดงไว้ให้แล้วนะคะ น้องก็จะเห็นว่ามันจะเป็นส่วนที่แสดงคุณสมบัติเกี่ยวกับภาพนะคะ เกี่ยวกับงานที่เรานำมาใช้นะคะ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เรามองอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะ ชนิดของภาพเนี่ยเป็นชนิดอะไรบ้างนะคะ มีอยู่ประมาณความละเอียดของภาพเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ขนาดของภาพเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งครูขวัญบอกเลยว่าในส่วนของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าน้องต้องการจะซูมดูให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็สามารถใส่นะคะ ตัวเลข สองร้อย สามร้อย เข้าไปได้นะคะ ไฟล์งานที่เรามองเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ ขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนที่หกค่ะ พื้นที่การใช้งานนะคะ working area นะคะ หรือบางคนเรียกว่า document window ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเราก็จะเรียกว่าพื้นที่การทำงานหรือว่าพื้นที่ใช้งานนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ ตามสีแดงที่ครูขวัญวงไว้ให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการสร้างนะคะ เหมือนกระดานนะคะนะคะ ในการสร้างนะคะ ซึ่งการสร้างงานแต่ละชิ้นนะคะ เราก็จะต้องอทราบก่อนว่าขนาดที่เราจะใช้เนี่ยนะคะ มีขนาดเท่าไหร่นะคะ เราก็จะไปสร้างกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ไปสร้างงานกราฟิกนะคะ ตรงบริเวณนี้เองนะคะ แล้วก็เลือกใช้งานใช้เครื่องมือนะคะ ในการตัดต่อและตกแต่งให้เกิดชิ้นงานกราฟิกนั่นเองค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ kru khongkwan ขอจบเนื้อหาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ อี พี ต่อไปนะคะ kru khongkwan จะมาสาธิตนะคะ วิธีการเข้าสู่โปรแกรมนะคะ และการเรียกใช้เครื่องมือนะคะ ยังไงก็ฝากน้องๆกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ ในทุกๆ อี พี นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีความเข้าใจนะคะ แล้วเวลา kru khongkwan ทำงานนะคะ สาธิตให้น้องเห็นนะคะ เราก็จะได้มีความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ สวัสดีค่ะ